คน ก่อนไปทำงาน ขอนิดนึง คนบ้านโนนดู่เหรอ เอ้า แม่น ผู้ใดอ่ะ คิมสวัสดีค่ะ สับปะรด จะบอกชื่อเล่นเจ้ามาเลยนะ ชื่อหยัง จำมันบานเต้ ไผวะ ไปทำงานได้แล้วค่ะ <laughs> ขอก่อน 10 นาทีค่ะ ปีใหม่กลับบ้านไหมจ๊ะ พี่จุ๋ม สวัสดีคนดู 31 คน เด็ดอุบลสวัสดีค่ะ เด็ดเด็ด อายอีหยังน่ะ จำไม่ได้ไปละ อุ้ยจำไม่ได้จริงเนี่ย จะเปลี่ยนทรงผมฉันจะจำได้เหรอ ผู้ใดอ่ะอยู่บ้านใด ทักไปแล้วขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตามไว้ให้ด้วย เดี๋ยวมาไลฟ์ มีใจส้มไหมคะ ใครมีใจส้มบ้าง แล้วแต่จะคิดเลยค่ะ พี่โย สวัสดีค่ะ ทรงโจรแต่โดน ปล้นเหรอ สวัสดีค่ะ ตาตุมตวงสวัสดีค่ะ 15แล้ว เซเว่นไหนแถวเกาะลอย หน้าเกาะลอยไง มีเซเว่นเดียวนั่นแหละ หน้าสวนสาธารณะเกาะลอย มีตรงเดียวนั่นแหละ หน้าเกาะลอยน่ะ เอาพี่บอกชื่อหนูก่อนพี่ชื่ออะไร สับปะรดเหรอ <laughs> สวัสดีคนดู17คนค่ะ แม็กสวัสดีค่ะ สิงโตน้อยน้องสวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะไปบอกที่เซเว่น โหเมื่อไหร่พี่จะมาก่อน ส่งไปให้นะ ส่งอะไรอะส่งของขวัญให้หนูเหรอ